อยากขออนุญาตถามเนาะ เดี๋ยวนี้ก็โสดบ่หรือว่าแนวใด
โสด
โอ้
สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวติบสาวดีสาวลาวอีกแล้วมาพบพ่อสาวติบสาวดีในมื้อนี้สาวติบสาวดีก็ได้มาหาสาวโสดอีกเนาะสติ
สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง โดย
ได้มาเป็นครั้งแรกอีกแล้วเนาะยังบ่เคยมาถ่ายจักเทื่อเนาะพี่น้อง
ครั้งแรกอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แล้วก็บ่เคยมาสัมภาษณ์เนาะเฮาก็สิได้ไปสัมภาษณ์ถามชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นเนาะว่าเพิ่นชื่อจั่งใด
โดย โดย
เฮาก็สิไปสัมภาษณ์เพิ่นเลยเนาะสติ ถ้าสาวติบสาวดีเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ป่ะเฮาก็สิไปสัมภาษณ์เพิ่นเลยบัดนี้
โดยสบายดีเด้อเอื้อย
โดยสบายดีเด้อ
สบายด
โดยเนาะ
ี
โดย
สบายดี
อ๋อ
ทางเราก็บ่เคยมาถ่ายทำทางเพิ่นจักเทื่อเนาะพ่อพี่เนาะ
โดย
แม่น
โดย
มาครั้งแรกเนาะก็ขออนุญาตถามชื่อเสียงเรียงนามทางเพิ่นเนาะชื่อว่าจั่งใด
ชื่อจินดา
โอ้ชื่อจินดา
โดย
โดยอายุเท่าไหร่
อายุ 30
30 ปีอ๋อ 30ยังแจ๋วเนาะ
แม่น <laughs>
<laughs> โดย ทางเอื้อยนี่เป็นผู้สาวแม่นบ่
ก็เป็นสาวโสด ลูกติด
โอ
อ๋อ้โดย
<laughs>
อันมีลูกจักคนลูก
มีลูกสองคน
โอ้ผู้หญิงบ่คือผู้ชาย
ผู้ชายหมด
โอ้อันกินข้าวกินน้ำละ
ยังข้าวเที่ยง
โอ้ <laughs> กินแต่ข้าวเช้าเนาะ
ทันได้กิน
<laughs> แม่น
กินข้าวกับหยังข้าวเช้า
คือเช้าป่นกบ
โอ้ไปหาเองบ่
บ่ อ้าย
โอ้อ้ายไปหาเนาะ
อ้ายไปหาแม่น
โดยโดย ทางเอื้อยน่ะมีลูกคนหนึ่งเนาะ
มีสอง
อ๋อมีสองหญิงหรือชาย
ผู้ชายหมดสอง
อ๋ออายุจักปีเลย
ลูกผู้กก 12 ปี
12 ปี
แม่น
อ๋อ
ผู้หล้า 4 ปีปลาย
เข้าโรงเรียนบ่เดี๋ยวนี้
แม่น ผู้กกเข้าโรงเรียน ยังแต่ผู้หล้า
อ๋อโดยโดยโดยเพิ่นเข้าโรงเรียนเนาะ
โดย
โดย
อยากขออนุญาตถามเนาะเดี๋ยวนี้ก็
โดย
โสดบ่หรือว่าแนวใด
โสด
โอ้ อันโสดแบบว่ายังบ่ได้เคยแต่งงานบ่
ก็แต่งมาแล้ว
โอ
เคย้แต่งมาแล้วมีลูกสองคน
เคยแต่งงานแล้วเนาะมีลูกสองคนแล้วเนาะ
แม่น
โดย
แต่งแล้วก็เลิกเนาะ
แบบแต่งกันเป็นที่เรียบร้อยบ่หรือว่าอ๋อ
แม่น แต่งกันเรียบร้อยแล้ว
ทางขออนุญาตถามเนาะทางผัวเอื้อยน่ะคนบ้านเดียวกันบ่คือ
แม่น คนทาง คนลาวคือกันนี่แหละ แต่คนละบ้าน
อ๋อคนละบ้านโดยโอ้คนละบ้านเนาะ
แม่น แม่น
โดยโดย เลิกลากันจักปีแล้วซะ
4 ปีปลายอะ
อืม
เลิกแต่ผู้น้อยพู้นแหละ
แต่ แต่เลิกมาแล้วก็บ่ได้เคยล้มบ่าวบ่
ก็ถามก็ลม
แต่แบบยัง
อ๋อ
<laughs> แม่น
บ่มักหั้นแหละเนาะ
ยังบ่
แม่น
โดยโดยโดย
ถูกใจเนาะ
อืม
แม่น จั่งใด
เป็นหยังจึงอันเลิกกันหั้นนะสาเหตุน่ะจึงเลิกรา
ก็อยู่นำกันบ่ได้ <laughs> มันเข้ากันบ่ได้
โอ้แบบ
ต่างคนต่างอยู่แม่น
เข้ากันบ่ได้เนาะแบบความคิดของอันคนเราบ่คือกันเนาะ
แม่น
โดยแม่นๆ
อยู่นำกันบ่ได้
อ๋อแล้วก็อันอายุเพิ่นกับเจ้านั่นส่ำกันบ่
บ่ เพิ่น 34
โอ
แบบไล่เลี่ยงกันเนาะ
้
แม่น
โดย
อืม
ทางเอื้อยก็30แม่นบ่
แม่น
โดย
อันตั้งแต่เลิกรากันแล้วนี่เพิ่นก็บ่ได้มาหาลูกหาหยังบ่
ก็ ถามว่ามาบ่ ตอนนั้นแม่ว่ามาอยู่มาตอนสงกรานต์
โอ้ แต่ว่าตอนนั้นเจ้าบ่ได้อยู่เรือนบ่คือ
โดยโดย
บ่
อยู่บ้านโอ้ตอนนั้นเจ้าอยู่ไส
บ่ได้อยู่ ข้อยไปอยู่ไทย
โอ้เจ้าเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเนาะ
อืม
แม่น ข้อยอยู่ไทย
โอ้แล้วเจ้านั้นมาดนแล้ว
มาได้4มื้อนี้
โอ้หาก็มาใหม่ๆสดๆ
โดยโอ้
แม่น
ร้อนๆเนาะ
<laughs>
โอ้มาแบบสดๆร้อนๆเลยเนาะ
มาได้ 4 มื้อ
โดย
แม่น
ทางเอื้อยไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเฮ็ดเกี่ยวกับหยังเนาะ
ร้านอาหาร
โอ้ร้านอาหาร
โดย
เงินเดือนเท่าใด
เงินเดือน 12,000
โดยกินอยู่นำเพิ่นบ่
บ่ กินเอง
โอ
อ๋อกิน้เองโดย
กินเอง แบบห้องก็บ่ได้เช่าบ่
ห้องเพิ่นเช่าให้ เราเสียแต่ค่าน้ำค่าไฟ
โอ
โอ้
แล้วก็ซื้อกินเองเนาะ
้โดยโดย
โดย
ก็
อืม
นี่มาอันมาหลิ้นบ่คือมาจั่งใดหรือมาเลยบ่
มาเฮ็ดบัตร
โอ้มาเฮ็ดบัตรเนาะ
แม่น
ก็ยังสิไปพู้นอีกอยู่เนาะ
แม่น ยังสิไปอยู่
โดย
มาเฮ็ดบัตรสปอร์ตบ่คือมาเฮ็ด
แม่น มาเฮ็ดพาสปอร์ต
อ๋อเบิดอายุแต่ว่าอยู่พู้นก็เฮ็ดบัตรอันแรงงานเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
บ่ ยังบ่ได้เฮ็ด ก็มีพาสปอร์ตเรานี่แหละ
โอ้
ไปต่อทุกเดือนเอา
โอ้เขาเจ้ายังบ่ได้เฮ็ดให้บ่หรือว่าแนวใด
แม่น
อืม
เขาก็อยากเฮ็ดแหละ แต่เรายังบ่พร้อมอยากเฮ็ด
โอ
เราก็ยัง้บ่รู้เนาะว่าสิอยู่ได้โดนหรือบ่ประมาณนี้แหละโดยโดย
แม่น
อยู่ได้จักปีจ้ะบ่อนที่เจ้าเฮ็ดงานน่ะ
ก็2 ปี 3 ปีแล้วเดะ
โอ้ก็อยู่โดนก็มีแต่ต่อบัตรสปอร์ต
อืม
แม่น ก็ต่อนี่แหละเพราะว่า
ปกติเออ
เพิ่นก็บ่ได้บังคับนะ อยากเฮ็ดก็เฮ็ด
อ๋ออยากเฮ็ดก็
โดย
บ่เฮ็ดก็แม่น
เฮ็ดเนาะ
เที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ
แบบก็แล้วแต่ความสมัครใจเนาะของเราเนาะที่ว่าอยากเฮ็ดหรือบ่
อีกอย่างมันก็การใช้จ่ายมันก็หลาย
โอ
แม่น
้แม่นแหละเนาะ
ทางเอื้อยเพิ่นก็ลูก
โดย
เฮ็ดแม่น
เนาะ ลูกสอง
อืม
เราก็ยังได้ส่งลูกอยู่หั้นนะ
คน โดย
อายุจักปีลูกอะ
ก็เงินเดือน ลูกผู้กก 12 ปี
โอ้สิเป็นบ่าวแล้วเนาะเฮ้ย
แม่น
ผู้หล้าเลยซะเอื้อย
ผู้หลาย 4 ปีปลาย
อืมเพิ่นก็เข้าโรงเรียนเนาะ
อ๋อ
แม่น
กับปัจจุบันนี้ก็คืออยู่นำแม่ตู้เนาะ
โดย
แม่น อยู่นำแม่
โอ้อยู่นำเพิ่นเบิดสองเลยเนาะ
โดย
โดย
อืมอันเดี๋ยวนี้บ่ได้มีคนคุยแล้วเนาะโสดคักบ่
ก็ถามว่าคุยบ่ก็มีหั้นแหละมันมีแต่เข้ามาแบบผ่านผ่านแม่น
โอ้แบบเข้ามาแบบว่าบ่ถูกใจเนาะแล้วก็แบบ
ก็ยังบ่ได้คุยกันแบบเป็นจริงเป็นจังหั้นนะ
เออยังบ่ได้คุยกันแบบ ลึกซึ้งเนาะ
เออ
โอ้ <laughs> เออแม่นก็
คันสิว่าบ่คุยเลยมันก็สิเป็นไป
มันบ่แม่น
เป็น
บ่ได้เนาะ
บ่ได้แม่น
ไปบ่ได้เนาะเออแม่นแหละ
ทางเอื้อยเพิ่นก็เป็นผู้สาวเนาะ
แม่น
แม่น
โดย
โอ
ก็มี
แม่น
้
แต่ว่าเข้ามาแบบผ่านผ่านซื่อซื่อยัง
โอ้แต่ว่ายัง
โดย
บ่ได้แบบ
บ่มีแบบ
แม่น ยังบ่ได้
มักรัก
จริงจัง
จริงจังหั้นนะ
หั้นแหละเนาะ
แม่น
แม่นโดย
โดย อ๋อบ่มีสเปกบ่
สเปกแบบใดก็ได้
โอ้แบบใดก็ได้ขอแต่เพียงแบบ
แค่แต่แบบเข้ามาเข้าใจ
เข้าใจเราเนาะ
โอ้
กันนะ
โดย
แม่น
แม่นแล้วก็รับเรา
แม่น
โดย
ได้หั้นนะ
ๆแม่น
โดย
บ่ติว่าเรามีลูกติด
แม่น
โดย
โดย
รักเราแล้วก็รักลูกเราพร้อมแบบนี้
โอ้แม่นแหละเนาะตัวนี้แหละสำคัญ
แม่น
แม่น
ที่สุดเนาะ
ผู้หญิงต้องการเนาะโดย
แบบ แม่น แบบเข้ากันกับแบบครอบครัวเราเนาะเข้ากันกับลูกเราแล้วก็รับลูกเราได้เนาะ
แม่นเข้ากับครอบครัวแม่น แม่น
โดยแล้วก็อัน
ทางครอบครัวเอื้อยน่ะมีอ้ายน้องจักคนเนาะ
มีห้าคน
ห้าคน
แม่น
เอื้อยเป็นคนที่เท่าใด
คนที่สาม
โอ้ คนที่สาม
แม่น
มีเอื้อย
เอื้อยผู้หนึ่ง อ้ายผู้หนึ่ง
ตอนนี้เพิ่นก็อยู่บ้านอันอยู่เรือนเดียวกันบ่หรือว่า
บ่ อ้ายกับเอื้อยเนี่ยออกเรือนต่างแล้ว
อ๋อเอาเรือนครอบครัวไปหมดแล้ว
แม่น
สรุปแล้วอยู่เรือนน่ะมีแต่เอื้อย
ก็แม่น ก็บ่ได้อยู่ดอก <laughs> แม่น
อืม เอื้อยก็ไปมาๆเนาะโดย
ไปๆมาๆ ก็พ่อกับแม่แล้วก็มีลูก
อืม
อยู่นำ
ถ้า พ่อแม่เอื้อยก็อายุเท่าไหร่ล่ะ
ก็50-60แล้ว
โอ้เพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะ
แม่น
โดยอ่ะ
ข้าวน้ำซ้ำปลาได้หลายอยู่บ่ปีนี้
บ่รู้นำเขาเด้ออันนี้เด้อ
อีกอย่างเพิ่นก็มา
เราบ่
เพิ่น
เด้
ได้เฮ็ดเออ
หาก็มาเนาะ
เราบ่ได้เฮ็ด
แม่นแม่นแม่น
โอ
หั้นนะ
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาทางเอื้อยน่ะเที่ยวไปเที่ยวมา
้ แบบยามไร่ยามนาก็บ่ได้มาดำนาบ่
ก็3 ปีแล้วบ่ได้มา
โอ
โอ้
หาก็มานี่เนาะ
หาก็มาเนาะ
แม่น 3 ปีแล้วบ่ได้เฮ็ด
โอ้โดย
ก็มีแต่อ้ายกับเอื้อยเฮ็ดอยู่นี่
อืม ปัจจุบันนี้นั่นเอื้อยหั้นยังบ่ได้ออกเรือนบ่
ก็ยังอยู่นำพ่อนำแม่ ตอนนั้นเฮ็ดเรือนอ้ยู่
โอ
โดย
ยัง
เฮ็ด
โดย
บ่ทันได้แล้ว
โอ้เฮ็ดเรือนแต่ยังบ่ได้แล้วเนาะ
โดย
อันนี้บ่เรือนของเอื้อย
บ่ อันนี้ของเอื้อย เรือนอยู่บ้าน
อ๋อเอื้อยก็มาลิ้นนำ
อ๋อ
แม่น
อ๋อ
โอ้
มาอยู่พี้ ออกมาอยู่ทุ่งอยู่นา
โดย แม่นแล้วเนาะสะดวกสบายเนาะ
โดย
โดย
ทุ่งไร่ทุ่งนาเรานี่
โอ้
โดย
มื้อใดสิได้กลับไปไทยบาดนี้
ก็ยังบ่รู้ ถ้าบัตรออกพู้นแหละ จักมันสิออกมื้อใด
อืม
ก็ประมาณว่าเดือนหนึ่งพู้นละมั้ง
อันไป โอ้ อ๋อไปเฮ็ดได้บัตรค่ะ
เฮ็ดแล้ว
โอ้ เฮ็ดแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
แม่น
มีแต่ท่าอันบัตรออกแหละ
แม่นถ้าบัตรออก
แม่นไปอย่างเดียวเนาะ
แม่น
โอ้ โดย
ทางเอื้อยนี่มักคนประเภทแบบใดเนาะอายุเรื่องอายุ
ก็ได้หมด
ได้หมด
บ่ติ แม่น
สรุปแล้วสเปกนี่อายุนี่บ่เกี่ยวแม่นบ่ ขอเพียงแต่ว่าเข้าใจเนาะเข้าใจ
แม่น คุยกันเข้าใจ รับเราได้หั้นนะ
โดยแม่นๆโดย
อ๋ออยากขออนุญาตถามเนาะว่าประเทศใดก็ได้บ่
ได้หมด
โอ้สิเป็นประเทศลาวเนาะประเทศไทยเนาะต่างประเทศเนาะก็ได้
ต่างประเทศ
ได้หมด
เบิดเนาะ
ก็ได้ คะแนนคุยกันเข้าใจ
โอ้ แบบคุยกันเข้าใจนะเนาะขอเพียงแต่แนวเดียวนี่เนาะ
โดย
แม่น
โอ้เพิ่น
ทางเอื้อยเพิ่นก็อารมณ์ดีตลอดเด้อ
เพิ่นอารมณ์ดีอยู่ <laughs> โดย
แม่นอารมณ์ดีตลอด
เฮาก็ อยากขออนุญาตถามเนาะว่าอันลูกของเอื้อยน่ะเข้าโรงเรียนบ่
เข้าโรงเรียน
แม่นเข้าแล้ว
โอ้เข้าอยู่ห้องใดแล้วแต่ละคน
ผู้กกก็อยู่ ป. 5
โอ้
ผู้สองก็อยู่ ป.เกม
อื
อื
ม
ม
อ๋อในอันครอบครัวนี่ก็มีคนไปไทยอยู่บ่
มี
ไปจักคน
ก็ตอนนี้ก็น้องสาวหล้าก็อยู่พู้น
อ๋อ
แล้วก็สิไปพร้อมกันอีกก็สองเอื้อยน้องกับผู้ติดข้อย
แบบ โอ้
ตะ
แบบเว้าง่ายๆก็แบบ ในครอบครัวนี่ผู้ชายมีจักคนก็
คนเดียว
คนเดียวเนาะ
แม่นคืออ้ายแม่น
เป็นอ้ายกกบ่
อ้ายกก
โอ้กายนั้นมีแต่สาวๆทั้งนั้นเลยเนาะ
แม่น
โอ้
จ้ะ
มีครอบครัวบ่แล้ว
ก็มีอ้ายกับเอื้อยหั้นล่ะ
โอ้กายนั้นน่ะยังบ่มี
แม่นยัง
โอ้ยังโสดเบิดบ่
แม่น ยังโสด
โอ้ อยากขออนุญาตถามเนาะ ตั้งแต่เลิกรากันไปแล้วนี่ บ่ได้คบกับไผเลยบ่?
ບໍ່ ຍັງບໍ່ໄດ້ຄົບເປັນໂຕເປັນຕົນ.
ໂອ້
ແບບວ່າມີແຕ່ລົມເນາະ.
ແມ່ນ.
ມີແຕ່ທັກແລ້ວກໍລົມແບບຜ່ານໆໄປ. ແມ່ນ ໂດຍໆ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ແບບເປັນຕົວເປັນຕົນ.
ຫຼາຍປີແລ້ວເນາະ ເລີກກັນແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ 4 ປີປາຍແລ້ວ.
ລູກຈົນໃຫຍ່ເນາະ. ແຕ່ເລີກກັນໄປນະ ຜູ້ຫຼ້າອາຍຸຈັກປີແລ້ວເອື້ອຍ?
ຍັງບໍ່ຮອດປີ 3 ເດືອນ 4 ເດືອນນີ້ລະ ປະມານນີ້.
ແລ້ວກໍເລີກ.
ແມ່ນ. ກໍລູກຜູ້ນີ້ກໍໄດ້ 4 ປີປາຍ.
ເນາະ. ໂດຍ.
ແລ້ວກໍເລີກລາກັນເນາະ. ເອື້ອຍເພິ່ນຫຼິ້ນເຟສຫຼິ້ນລາຍຢູ່ບໍ່?
ຫຼິ້ນ.
ໂອ້
ກໍຫຼິ້ນປົກກະຕິ <laughs> ໂຊຊຽວປົກກະຕິ.
ໂດຍ ບາງທີມີທາງຜູ້ໃຫຍ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເຫັນເນາະ ເພິ່ນຢາກໄດ້ ນ້ອງກໍຊິເອົາໃຫ້ເພິ່ນເນາະ. ແຕ່ຊຸມເຮົາກໍມີອັນຊິບໍ່ໃຫ້ໜ້າໄມເນາະ. ໂດຍ. ໜ້າໄມເນາະ. ກໍອີກຢ່າງສົມມຸດວ່າເຮົາໃຫ້ໜ້າໄມນີ້ ບາງເທື່ອກໍຊິມີຄົນບໍ່ດີເນາະ ທັກ. ໂດຍ ທາງເຮົາກໍໄດ້ໂອ້ລົມກັບເອື້ອຍເພິ່ນນະ ເປັນ ກໍຫຼາຍພໍສົມຄວນແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ທາງເອື້ອຍເພິ່ນກໍບໍ່ທັນໄດ້ກິນເຂົ້າທ່ຽງແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ໄດ້ຫຍັງກິນເຂົ້າທ່ຽງມື້ນີ້?
ໜໍ່ໄມ້ ແກງໜໍ່ໄມ້.
ໂອ້ ແກງໜໍ່ໄມ້ ອາຫານແຊບເດ້ນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ໄປຫາເອງບໍ່?
ແກງໜໍ່ໄມ້ຕຳບັກຫຸ່ງເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ໄປຫາເອງຕິ?
ຫາເອງມື້ເຊົ້າ.
ໂອ້ ໄປຫາທາງໃດໄປຫາ?
ຢູ່ໃນບ້ານນັ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ ຫາໃນບ້ານບໍ່?
ແມ່ນ ຫາໃນບ້ານ.
ປູກໄວ້ເອງບໍ່?
ເອີ ກໍໃນບ້ານນະ.
ໂອ້
ປູກເອງເນາະ.
ໂດຍ.
ເປັນກໍໜໍ່ໄມ້ເລີຍ.
ແມ່ນ.
ຢາກຍາມໃດກໍມາແກງເນາະ.
ໂດຍ.
<laughs> ເພາະວ່າອີກຢ່າງເຮົາກໍປູກໄວ້ເດ້ ບໍ່ຕ້ອງໄປຫາຢູ່ໄກນະ.
ສະບາຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຮົາກະມາຮອດນີ້ເຮົາກະລົບກວນເພິ່ນເນາະ.
ແມ່ນ.
ດົນແລ້ວເນາະ ເຮົາກະຊິໄດ້ຈົບຄລິບເນາະ.
ພຽງສ່ຳນີ້ເດີເນາະ. ໂດຍ. ຂອບອົກຂອບໃຈເອື້ອຍຫຼາຍໆເນາະ. ໂດຍ.
ໂດຍ.
ສະບາຍດີເດີ.
ໂດຍເນາະ ເຮົາກະໄດ້ໄປໂອ້ໄປລົມເພິ່ນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ໂດຍ. ເພິ່ນກະຊື່ຈິນດາບໍ່?
ໂດຍ ຊື່
ຈິນດາ ອາຍຸ 30 ປີເນາະ.
ໂດຍ. ໂອ້ 30 ຍັງແจ๋ວ ງາມແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ງາມແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຕິ ສາລີໄປເຫັນເນາະ ສາລີຈົນ ໂດຍ ເຂີນໃສ່ຜູ້ບ່າວເລີຍສາລີນະ.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາກໍໄປສອບຖາມເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນກໍເປັນແມ່ຮ້າງເນາະ ລູກຕິດເນາະ ຕິດສອງຄົນ.
ແມ່ຮ້າງລູກສອງເນາະພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ ລູກສອງຄົນ ລູກເພິ່ນກໍໄດ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນກໍເປັນສາວໂສດຜູ້ໜຶ່ງ ເພິ່ນກໍຫາກໍເປີດໃຈເນາະ.
ໂດຍ.
ເປັນຄັ້ງແລກເນາະ ເຮົາກໍມາຄັ້ງແລກອີກເນາະ ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ກະເຮົາກໍຊິຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ແບບຜູ້ໃດທີ່ວ່າບ່າວເນາະ ຜູ້ບ່າວເນາະ ທັງໄທທັງລາວເນາະ ທີ່ສົນໃຈເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍສາມາດຕິດຕໍ່ຫາທາງສາວດີກໍໄດ້ ດຽວສາວດີຊິສົ່ງເຟສສົ່ງລາຍໃຫ້ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ.
ສາວດີກໍ ສາວດີສະຕີບກໍຊິຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ກ່ອນໄປກໍຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊເດີ ກົດຕິດຕາມເນາະ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສອງອ້າຍນ້ອງເຮົາເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປເນາະ.
ໂດຍ.
ຖ້າສາວຕີບສາວດີເວົ້າຜິດປະການໃດກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ສາວຕີບສາວດີກໍຊິຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ແຫຼະ. ສະບາຍດີ.